อาหาร สิบสาม ชนิดอาจช่วยแก้ไขภาวะของโรคไข้หวัดใหญ่ที่เป็นอยู่ให้หายเร็วขึ้นได้ วันนี้เรามาติดตามรับชมไปด้วยกันนะคะ สำหรับโรคที่นำเสนอในวันนี้นะคะ ก็ยังอยู่กับเชื้อไวรัสอยู่เหมือนเดิมนะคะ ก็คือภาวะไข้หวัดใหญ่นะคะ ที่อาจจะมีผลกระทบกับหลายๆท่านได้นะคะ และยังเป็นเชื้อไวรัสที่มีชื่อว่า Influenza นะคะสำหรับเชื้อไวรัสไข้หวัดใหญ่เนี่ยเป็นโรคติดต่อทางระบบทางเดินหายใจเกิดจากเชื้อไวรัสและสามารถติดจากคนสู่คนได้ผ่านการไอจามหรือสัมผัสกับผู้ติดเชื้อไวรัสถ้าไม่รีบรักษาอาจจะทำให้เกิดภาวะแทรกซ้อนและติดเชื้อถึงขั้นเสียชีวิตได้ค่ะ สำหรับการฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่นะคะไปแล้วยังเป็นไข้หวัดใหญ่ได้อีกหรือไม่อันนี้มีคำตอบนะคะเพราะว่าวัคซีนที่แต่ละคนได้รับก็แล้วแต่แต่ละสายพันธุ์นะคะแต่ควรได้รับทั้งในคนที่สุขภาพดีและกลุ่มเสี่ยงเนื่องจากวัคซีนสามารถกระตุ้นและก็สร้างภูมิต้านทานต่อไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์นั้นๆที่ฉีดไว้นะคะแล้วก็ลดความรุนแรงของโรคได้ ดังนั้นวัคซีนจะมีประสิทธิภาพป้องกัน เชื้อแต่ละสายพันธุ์ที่ฉีดไม่เท่ากันนะคะถ้าเราจะมีโอกาสติดเชื้อได้อีกก็อาจจะเป็นสายพันธุ์ที่ไม่ได้ถูกบรรจุลงในวัคซีนที่เราฉีดนะคะก็อาจจะติด สี่สิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะแม้ท่านจะเคยได้รับการฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ไปแล้วก็อาจจะมีโอกาสจะเป็นเชื้อไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์อื่นได้อีกนะคะและกลุ่มคนที่ควรได้รับการฉีดวัคซีนป้องกันโรคไข้หวัดใหญ่ก็คือคนที่มีอายุตั้งแต่หกเดือนขึ้นไปควรได้รับวัคซีนป้องกันโรคไข้หวัดใหญ่โดยเฉพาะกลุ่มเสี่ยงในการติดเชื้อนะคะไม่ว่าจะเป็นเด็กเล็กอายุน้อยกว่าห้าปีผู้ที่มีอายุมากกว่าหกสิบห้าปีขึ้นไปหญิงตั้งครรภ์และหลังคลอดไม่เกินสองสัปดาห์ผู้ที่มีปัญหาสุขภาพเช่นโรคหัวใจโรคปอดโรคตับโรคไตโรคภูมิต้านทานต่ำนะคะเนื่องจากคนกลุ่มนี้เป็นบุคคลกลุ่มเสี่ยงนะคะและถ้าเจอเชื้อไข้หวัดใหญ่อาจจะป่วยหนักกว่าคนที่มีสุขภาพแข็งแรงและเราก็ต้องป้องกันการแพร่เชื้อไข้หวัดใหญ่จากคนกลุ่มนี้ไปสู่คนในครอบครัวด้วยนะคะแล้วเราจะรู้ได้ไงว่าเราเป็นไข้หวัดใหญ่ไข้หวัดใหญ่จะมีอาการแสดงก็คือไข้สูงปวดเมื่อยกล้ามเนื้อหนาวสั่นอ่อนเพลียท้องเสียซึ่งอาการเหล่านี้จะเกิดขึ้นอย่างฉับพลันทันทีนะคะ ไข้หวัดใหญ่รักษาได้อย่างไรไข้หวัดใหญ่เกิดจากเชื้อไวรัสดังนั้นวิธีการรักษาจึงเป็นการรักษาที่ต้นตอและวิธีการรักษาที่ถูกต้องก็คือการรับประทานยาฆ่าเชื้อไวรัสนะคะที่เรียกว่า แอนตี้ไวรัลซึ่งจะเข้าไปยับยั้งการแบ่งตัวของเชื้อไวรัส Influenza ในร่างกายส่งผลให้ระดับเชื้อไวรัสในร่างกายเราลดระดับลงทำให้อาการของไข้หวัดใหญ่บรรเทาและลดโอกาสการแพร่กระจายเชื้อไปสู่ผู้อื่นได้ความจำเป็นในการใช้ยาขึ้นอยู่กับความรุนแรงของโรคและความเหมาะสมในผู้ป่วยแต่ละรายนะคะแพทย์อาจจะสั่งจ่ายยาอื่นๆเพื่อบรรเทาอาการไข้หวัดใหญ่ร่วมด้วยนะคะเช่นยาแก้ยาแก้ไข้นะคะยาแก้แพ้ลดน้ำมูกยาลดการอักเสบนะคะที่ไม่ใช่สเตียรอยด์หรือ เอ็นเซด นั่นเองนะคะ สิ่งสำคัญนะคะที่เราควรรู้นะคะว่ายาฆ่าเชื้อไวรัสไข้หวัดใหญ่มีอะไรบ้างนะคะ ยาฆ่าเชื้อไข้หวัดใหญ่ในประเทศไทยปัจจุบันมีอยู่สามชนิดแตกต่างกันดังนี้นะคะ โอเซลทามิมิเวียนะคะ ก็คือยารับประทานใช้ได้ตั้งแต่กลุ่มเด็กเล็กอายุ สิบสี่ วันขึ้นไปนะคะ ซามามิเวียนะคะ ยาสูดพ่นทางจมูกก็ใช้ได้ตั้งแต่เด็กเล็กนะคะ อายุตั้งแต่ สิบสี่ วันขึ้นไป บาบาโลซาเวียนะคะ ยารับประทานชนิดครั้งเดียวนะคะ ใช้ได้ตั้งแต่เด็กอายุ สิบสอง ปีขึ้นไปจนถึงอายุ หกสิบสี่ ปี โดยแพทย์จะเป็นผู้พิจารณาเลือกใช้ยาแต่ละชนิดขึ้นอยู่กับความเหมาะสมและความปลอดภัยต่อสภาพแวดล้อมของผู้ป่วยแต่ละรายนะคะ ดังนั้นข้อมูลแต่ละรายของผู้ป่วยจึงเป็นตัวตัดสินใจได้ในการวางแผนการรักษาของคุณหมอนะคะ หรือแพทย์นะคะ เราจะห่างจากไข้หวัดใหญ่ได้อย่างไรเทคนิคนะคะ ก็คือไข้หวัดใหญ่มักจะระบาดมากในช่วงหน้าฝนและหน้าหนาวหรือฤดูหนาวนั่นเอง เราก็หลีกเลี่ยงการติดเชื้อได้นะคะ โดยทำสุขภาพให้แข็งแรงนะคะ หลีกเลี่ยงการสัมผัสกับผู้ป่วยที่เป็นไข้หวัดใหญ่ แต่ในแต่ละปีก็ควรฉีดวัคซีนเพื่อป้องกันโรคไข้หวัดใหญ่ตามที่ กรมสุขภาพนะคะ แล้วก็อนามัยใกล้บ้านนะคะ ที่ประกาศมา หากติดเชื้อไข้หวัดใหญ่จะเริ่มมีอาการนะคะ ก็ควรสวมใส่หน้ากากเพื่อป้องกันการแพร่กระจายเชื้อสู่ผู้อื่น แล้วก็รีบมาพบแพทย์ทันทีเมื่อมีอาการของไข้หวัดใหญ่อย่างที่กล่าวไว้นะคะ คราวนี้เรามาดูความแตกต่างนะคะของไข้หวัดใหญ่กับไข้หวัดธรรมดานะคะ ไข้หวัดใหญ่การเกิดนั้นมาจากสาเหตุก็คือ Influenza A หรือ Influenza B ซึ่งทั้งสองชนิดแตกต่างกัน แล้วก็มีอีกหลายสายพันธุ์นะคะ ที่มีการระบาดต่างๆในแต่ละปีแต่ละภูมิภาคของโลกด้วยนะคะ แล้วก็อาการแสดงของไข้หวัดใหญ่ก็เหมือนที่บอกมีไข้สูงลอยประมาณ สามสิบเจ็ดจุดแปดถึงสามสิบเก้า องศาปวดหัวและปวดเมื่อยกล้ามเนื้อ แล้วก็อ่อนเพลียมาก แล้วมีอาการไอแล้วก็เจ็บหน้าอกร่วมด้วยนะคะ คราวนี้หันมาดูเรื่องไข้หวัดธรรมดาก็คืออาจจะเกิดจากไวรัสหลายสายพันธุ์นะคะ การเกิดและสาเหตุมักก่อให้เกิดโรคนะคะ ก็คือกลุ่มไรโนไวรูเซสนะคะ ซึ่งเป็นสาเหตุของไวรัสไข้หวัดธรรมดา สามสิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตามมาด้วยโคโรนานะคะไวรูเซสนะคะ หรือไวรัสเซสนะคะ ซึ่งเป็นสาเหตุประมาณ สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้คือไข้หวัดธรรมดานะคะ ไข้หวัดธรรมดาเนี่ยเป็นโคโรนานะคะ ส่วนไข้หวัดใหญ่เป็นอินฟลูเอนซ่านะคะ ทั้ง A และ B ส่วนอาการของโรคไข้หวัดธรรมดาเมื่อมีไข้ต่ำๆร่วมกับอาการคัดจมูกน้ำมูกไหล น้ำมูกเป็นใสๆ จามนะคะ เจ็บคอ คอแดง ทอนซิลอาจบวมแดงแต่ไม่พบจุดหนอง ปวดหัวบ้าง แต่ทั้งสามแต่ทั้งหมดเนี่ยสามารถดีขึ้นและสามารถหายไปได้อย่างรวดเร็วนะคะ ไข้หวัดธรรมดานะคะ ส่วนไข้หวัดใหญ่จะคงอาการอยู่นานนะคะ คราวนี้การรักษาผู้ป่วยไข้หวัดใหญ่จะมีอาการรุนแรงนะคะ ขึ้นอยู่กับการระบาดของไข้หวัดแต่ละช่วงนะคะ แล้วก็การวินิจฉัยของแพทย์นะคะ จะสามารถป้องกันแล้วก็รักษาอย่างถูกวิธีได้นะคะ ที่สำคัญก็คือการพักผ่อนนอนหลับแล้วดื่มน้ำมากๆนะคะ แล้วก็ ทางด้านไข้หวัดธรรมดาก็เหมือนกันนะคะพักผ่อนนอนหลับและดื่มน้ำให้มากๆนะคะ สิ่งที่สำคัญนะคะก็คือทั้งสองโรคทั้งไข้หวัดใหญ่และไข้หวัดธรรมดาอาจจะไม่จำเป็นต้องใช้ยาปฏิชีวนะนะคะก็ใช้ยาพาราก็สามารถลดไข้ได้แต่ถ้าเป็นกรณีของไข้หวัดใหญ่นะคะเมื่อตรวจเลือดแล้วมีการติดเชื้อเพิ่มขึ้นคุณหมอก็จะพิจารณาให้ยาตามอาการนะคะ แล้วก็ต้องระวังก็คือห้ามใช้ยาแอสไพรินและไอบูโปรเฟนในผู้ป่วยไข้หวัดใหญ่นะคะเพราะว่ากลุ่มนี้จะทำให้มีเลือดออกนะคะทำให้มีอาการเหมือนโรคไข้เลือดออกได้นะคะจึงควรให้แพทย์วินิจฉัยในการรับยานะคะอันนี้เป็นตารางเพื่อเปรียบเทียบการความแตกต่างของไข้หวัดใหญ่และไข้หวัดธรรมดาเพื่อให้ทุกคนเข้าใจได้มากขึ้น แล้วก็ที่สำคัญนะคะโรคไข้หวัดใหญ่เนี่ยมักเป็นโรคที่เกี่ยวกับทางเดินหายใจนะคะดังนั้นจะมีอาการไอคัดจมูกน้ำมูกไหลปวดหัวตัวร้อนมีไข้มีเสมหะ การหาสมุนไพรมาทานทั้งสิบสามชนิดนะคะก็อาจจะช่วยต้านอาการไข้หวัดใหญ่ทำให้เราหายป่วยเร็วขึ้นแล้วก็ลดระยะเวลาความการเจ็บป่วยลงทำให้เราสามารถกลับไปทำงาน กลับไปเรียนนะคะกลับไปใช้ชีวิตประจำวันได้อย่างสะดวกแล้วก็สมบูรณ์แบบเร็วขึ้นนะคะอันที่หนึ่งที่เราควรรู้จักก็คือฟ้าทลายโจรมีสรรพคุณแก้ไข้แก้อักเสบแก้เจ็บคอนะคะโดยอาจจะใช้ใบของต้นฟ้าทลายโจรมาตากแห้งแล้วบดให้เป็นผงปั้นกับน้ำผึ้งเป็นยาลูกกลอนรับประทานได้นะคะก่อนอาหารก็ได้นะคะส่วนหัวหอมแดงสรรพคุณทำให้หายใจโล่งโล่งสะดวกอาจจะทุบหอมแดงนะคะมาห่อผ้าขาวบางแล้ววางไว้ใกล้ที่นอนหรือรับประทานหอมแดงให้มากขึ้นนะคะก็ช่วยกระตุ้นภูมิต้านทานนะคะแล้วก็แก้อาการหวัดอาการไอได้เร็วขึ้นบางท่านอาจจะใช้หอมแดงจิ้มเกลือรับประทานคู่กันกับฟ้าทลายโจรก็ช่วยได้หายเร็วขึ้นนะคะ ต่อมานะคะก็คือสมุนไพรอย่างที่สามคู่ครัวเหมือนกันก็คือกระเทียมนะคะเป็นพืชสมุนไพรที่สามารถต้านเชื้อแบคทีเรียเชื้อไวรัสและเชื้อราสามารถกระตุ้นภูมิต้านทานได้จากงานวิจัยหลายๆตัวนะคะพบว่าผู้ที่รับประทานกระเทียมเป็นประจำเนี่ยอาจจะมีอาการป่วยนะคะแล้วก็หายไวกว่าคนปกตินะคะ สามจุดห้า วันเลยทีเดียวนะคะช่วยรักษาอาการเจ็บคอมีฤทธิ์ต้านแบคทีเรียนะคะช่วยส่งเสริมภูมิคุ้มกันในร่างกายเราก็แค่ปอกกระเทียมนะคะแล้วก็อาจจะสับรับประทานแบบสดๆก็ช่วยได้เยอะนะคะหรือเอามาประกอบอาหารก็ได้นะคะแต่น้ำมันหอมระเหยในกระเทียมเนี่ยช่วยได้เยอะจริงๆค่ะถ้ารับประทานแบบสดนะคะ ต่อมาน้ำมะพร้าวนะคะเวลาป่วยเราอาจจะเสียน้ำมากกว่าปกติแล้วก็ในน้ำมะพร้าวยังมีเกลือแร่กลูโคสนะคะแล้วก็เป็นกลุ่มอาหารที่สามารถดูดซึมเข้าสู่ร่างกายได้อย่างรวดเร็วนะคะแล้วก็ที่สำคัญนะคะถ้าเราเสีย เหงื่อเสียน้ำมากจากภาวะความเจ็บป่วยนะคะเราสามารถรับประทานนะคะน้ำมะพร้าวจะช่วยทำให้เราคืนความสดชื่นได้เร็วขึ้นนะคะเราก็ยังช่วยเจริญอาหารนะคะแก้ภาวะท้องเสียแก้ภาวะอาเจียนนะคะจากการดื่มน้ำมะพร้าวได้แล้วก็มีฮอร์โมนนะคะช่วยปรับสมดุลในร่างกายให้เราสดใสมากยิ่งขึ้นส่วนกลุ่มชาร้อนนะคะชาร้อนเนี่ยนำใบชานะคะมาชงก็สามารถแก้อาการหวัดแก้ไอนะคะช่วยให้จมูกโล่งนะคะกลุ่มชาดำก็ช่วยลดแบคทีเรียในช่องคอส่วนชาเอ็กไคนาเซียนะคะช่วยแก้ไข้หวัดได้โดยตรงอันนี้ก็เป็นข้อมูลเสริมให้นะคะแล้วก็กลุ่มชาเขียวนะคะก็มีสรรพคุณช่วยทำให้ร่างกายนะคะ เผชิญหน้าต่อ โรคต่างๆได้นะคะลดสารก่อมะเร็งได้ด้วยและปรับสมดุลในเลือดนะคะส่วนน้ำผึ้งนะคะก็เป็น อีกหนึ่งสมุนไพรที่เอามาทานเสริมนะคะ สามารถทานเสริมกับอะไรได้บ้างก็อาจจะทานเสริมกับอาหารปกติที่เรารับประทานหรือจะใช้น้ำผึ้งนะคะละลายน้ำอุ่นใส่เกลือนิดหน่อยก็ช่วยลดอาการคันคอระคายคอได้อาจจะบีบมะนาวนะคะ ก็ช่วยกระตุ้นภูมิต้านทานได้ดีนะคะลดอาการอักเสบนะคะสมานแผลก็ได้ด้วยนะคะแค่เราทานน้ำผึ้งทุกวันวันละ หนึ่งถึงสอง ช้อนชาผสมในเครื่องดื่มนะคะหรือในอาหารก็แทนน้ำตาลได้ก็จะมีประโยชน์กว่านะคะแล้วก็ที่สำคัญถ้าจิบบ่อยๆก็ช่วยบรรเทาอาการเจ็บคอลดเสมหะได้และยังเป็นอีกตัวหนึ่งที่ช่วยคืนประสิทธิภาพ และสมดุลนะคะของร่างกายได้เป็นอย่างดีนะคะส่วนอาหารตัวต่อไปที่อยากแนะนำสมุนไพรใกล้ตัวก็คือขิง ขิงมีรสเผ็ดร้อนก็จริงนะคะแต่แก้ไอและขับเสมหะนะคะบรรเทาอาการคลื่นไส้อาเจียนลดการอักเสบต่อต้านอนุมูลอิสระได้นะคะกลุ่มคนท้องเนี่ยถ้ารับประทานบ่อยๆก็ช่วยบรรเทาอาการคลื่นไส้อาเจียนได้นะคะโดยหั่นขิงแก่นะคะอาจจะมาตำหรือคั้นน้ำนะคะหรือกดน้ำร้อนใส่แล้วก็ผสมมะนาวผสมเกลืออีกนิดหน่อยนะคะแล้วก็ใช้น้ำผึ้งปรุงรสก็ได้นะคะ ก็จิบหรือว่ารับประทานบ่อยๆก็ช่วยให้ชุ่มคอดีนะคะต่อมาพริกค่ะได้มาทำอาหารรสเผ็ดจัดนิดนึงนะคะเพราะว่าแคปไซซินที่อยู่ในพริกจะช่วยโล่งจมูกลดอาการเจ็บปวด นะคะแล้วก็ที่สำคัญถ้าบริโภคพริก เยอะเกินไปนะคะก็อาจจะระคายเคืองกระเพาะอาหารดังนั้นต้องระมัดระวังนิดนึงแต่พริกเนี่ยจะทำให้ระบบการไหลเวียนโลหิตดีขึ้นนะคะแล้วก็ช่วยให้เบาสบายทางเดินหายใจ นะคะโล่งหูโล่งหัวได้หมดเลยนะคะ ต่อมานะคะ กล้วยกล้วยเป็นอาหารที่คนป่วยทานได้นะคะเพราะว่ามีรสหวานอ่อนนุ่มเคี้ยวง่ายย่อยง่ายและก็ยังให้พลังงานให้คุณค่าทางโภชนาการที่ดีมากนอกจากนั้นยังมีไฟเบอร์ช่วยกระตุ้นการขับถ่ายในคนที่มีปัญหาท้องผูกและในคนที่มีปัญหาท้องเสียก็ช่วยลดอาการท้องเสียได้ค่ะส่วนส้มเขียวหวานนะคะเป็นสมุนไพรตัวที่สิบก็มีวิตามินซีสูงช่วยให้หายหวัดเร็วนะคะแล้วก็สามารถที่จะรับประทานง่ายๆปอกเปลือกรับประทานได้เลยก็มีไฟเบอร์ด้วยกระตุ้นการขับถ่ายได้ดีนะคะหรือเราจะคั้นเอาน้ำมาดื่มก็ได้นะคะก็อาจจะใส่เกลือนิดๆนะคะ ก็จะช่วยให้รสชาติกลมกล่อมขึ้น แล้วก็เกลือยังช่วยรักษาแผลในช่องปากนะคะ แล้วก็ขับเสมหะได้ด้วยนะคะ ต่อมามะขามป้อมวิตามินซีสูงอยู่แล้วนะคะ สรรพคุณสุดยอดก็คือแก้หวัดแก้ไอขับเสมหะนะคะ เป็นยาแผนโบราณจริงๆนะคะ ตั้งแต่สมัยพุทธกาลเลยนะคะ มะขามป้อมเนี่ยดีสุดๆนะคะ ข้าวโอ๊ตนะคะ ก็เป็นอาหารที่ง่ายๆนะคะ สำหรับตอนเช้าหรือคนป่วยรับประทานบ่อยก็จะให้พลังงานวิตามิน แล้วก็แร่ธาตุและไฟเบอร์ครบครันนะคะ ในกรณีที่ผู้ป่วยไม่เจริญอาหารนะคะ แต่ไม่แนะนำให้ปรุงรสด้วยน้ำตาลนะคะ เพราะน้ำตาลจะยิ่งให้คนป่วย ป่วยมากขึ้นได้ตามงานวิจัยของต่างประเทศนะคะ ดังนั้นการลดน้ำตาลลงก็จะช่วยให้คนไข้หายป่วยเร็วขึ้นค่ะ ต่อมาสมุนไพรที่เป็นพระเอกตัวต่อมานะคะ ก็คือ มะนาวนะคะ ซึ่งเป็นสมุนไพรตัวสุดท้าย และมีวิตามินซี และมีสารไบโอฟลาโวนอยด์ช่วยต้านอนุมูลอิสระ ช่วยทำให้ระบบภูมิคุ้มกันแข็งแรง มีสรรพคุณช่วยลดเสมหะ บรรเทาอาการเจ็บคอ แค่ชงดื่มกับน้ำร้อน หรือผสมกับขิงน้ำผึ้งก็หรือเกลือก็ช่วยได้แล้วนะคะ มะนาวเนี่ยนอกจากแก้หวัดแล้วนะคะ ยังอาการป่วยต่างๆก็สามารถเลือกรับประทานมะนาวกลุ่มที่เป็นมะนาวเหลืองหรือเลมอนนะคะ มะนาวไทยเขาเรียกว่าเลมนะคะ แล้วก็ทั้งคู่เนี่ยมีวิตามินซีสูงก็จริง แต่ว่า เลมอนเนี่ยบางทีเขาก็ เขาก็ใช้เปลือกนะคะ เขาเรียกว่า ใช้เปลือกมาเพิ่มรสชาติในอาหารกลุ่มขนมหวานได้ด้วยนะคะ ความเปรี้ยวอมหวานของเลมอนและกลิ่นหอมหวานเนี่ยจะนุ่มนวลกว่ามะนาวเขียวของไทยที่มีรสเปรี้ยวจัดแล้วก็กลิ่นเปรี้ยวรุนแรงมาก น้ำมันหอมระเหยที่ผิวของเปลือกมะนาวเนี่ยรุนแรงจริงๆนะคะ แต่จะช่วยให้โล่งจมูกได้ด้วย นะคะ สำหรับ สิบสาม อาหารหรือสมุนไพรไทยดีๆนะคะ ที่เป็นสาระช่วยกระตุ้นภูมิต้านทานแล้วก็ปกป้องให้ท่านหายป่วยหายหวัดได้เร็วขึ้นก็ฝากไว้นะคะ ส่วนการเรียนรู้เรื่องการปกป้องตนเองนะคะ ช่วงนี้ก็เป็นหน้าฝนแล้วนะคะ ก็ให้ระมัดระวังดีๆ เพราะว่าไข้หวัดใหญ่เนี่ยเจอง่ายแล้วก็เจอบ่อย มีอุบัติการค่อนข้างเยอะ และถ้ารักษาไม่ทันก็ถึงขั้นป่วยหนักและเสียชีวิตได้ เราก็ไม่อยากให้เจอภาวะ ที่เรียกว่าภูมิต้านทานตกลงและติดเชื้อไข้หวัดใหญ่ แล้วก็มีภาวะแทรกซ้อนจากการติดเชื้อต่างๆตามมานะคะ ไม่ว่าจะเป็นการติดเชื้อในกระแสเลือดนะคะ ติดเชื้อในปอด ระบบทางเดินหายใจนะคะ ติดเชื้อในระบบทางเดินปัสสาวะเพิ่มเติมจากภูมิต้านทานที่ตกลง เราก็ไม่อยากให้เจอแบบนี้นะคะ ดังนั้นปกป้องตนเองให้ร่างกายแข็งแรงจะไวรัสสายพันธุ์ไหนมายังไงก็ตามแต่เราสามารถปกป้องตนเองและคนที่เรารักได้ ก็ฝากติดตามหมอปอที่ Facebook ดอกเตอร์วริศราดาวัน YouTube Hug Health and Herb แล้วก็ ไลน์ แอด สแกน คิว อาร์ Code ตัวนี้นะคะ เพื่อเข้าสู่ ไลน์กลุ่มเพื่อสอบถามปัญหาด้านสุขภาพ แล้วก็สนทนาพูดคุยนะคะ แล้วก็เนื้อหาที่รวบรวมมา ถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วย แต่คิดว่าเนื้อหาที่รวบรวมมาคงมีประโยชน์ให้กับทุกท่านได้ปกป้องตนเองและคนที่ท่านรักได้อย่างดี ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ ให้ทุกท่านได้เป็นสะพานบุญช่วยแชร์สิ่งดีๆร่วมกัน สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ